สวัสดีครับ วันนี้นะครับครูเบลดนตรีบ้านๆอาจจะนอกเรื่องดนตรีไปนิดนึงนะครับ พอดีทำแผนที่ไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนสนใจนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาทำแผนที่ 3D นะครับ ในโปรแกรม PowerPoint ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็เปิดโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมานะครับ เมื่อได้โปรแกรม PowerPoint ขึ้นมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมจะลบพวกนี้ออกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ใครที่ทำครั้งแรกนะครับ ก็ ใช้วิธีการ ร่างแผนที่ลงในกระดาษก่อนก็ได้นะครับสำหรับของผมนะครับก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ มาร์กจุดสำคัญไว้นะครับ ของผมก็มีศูนย์ราชการนะครับ มีบิ๊กซีมี โกลบอลเฮาส์นะครับ มีบ้านกำนัน มีร้านค้าตลาดอะไรพวกนี้นะครับ ก็เตรียมไว้ก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับทำเป็นถนนสี่เลนนะครับ โดยวิธีการ ลากมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปที่แก้ไขจุดครับปุ๊บ ทำเป็นถนน สี่เลนนะครับ ถ้ามุมยังไม่ได้เราก็กดแก้ไขนะครับ แบบนี้นะครับ ได้ถนนสี่เลนละ เสร็จแล้วนะครับ ขยับให้เข้าที่นะครับ พอขยับเข้าที่เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทำ แยกนะครับ แยกก็ใช้สี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนเดิมครับ แล้วก็ทำเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ไปคลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่แก้ไขจุดนะครับ แล้วก็เอามาต่อกันครับ เสร็จแล้วก็ได้ แยกออกมาแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับแผนที่ร้านผมนะครับก็จะมี เข้าตรงซอยนะครับ ก็ ไปที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนเดิมครับ นะไปที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนเดิม ได้สี่เหลี่ยมผืนผ้ามาแล้วนะครับ ก็ สร้างเป็น ซอยนะครับ ก็แก้ไขเหมือนเดิมครับ ปึ๊บ ได้ซอยแล้วครับ ทีนี้ถนนของผมผมจะทำเป็นสีเทาครับ สีเทาประมาณนี้แล้วก็เส้นขอบ เลือกเส้นขอบที่ใหญ่ๆนิดนึงแล้วก็ทำเส้นขอบเป็น สีเทาอ่อนครับ แบบนี้ อันอื่นก็เหมือนกันครับ อันนี้เส้นขอบยังไม่ขึ้นเส้นขอบต้องเป็นสีนี้ ตรงกลางเส้นขอบอ๋อเส้นขอบเล็ก ต้องเพิ่มขนาดเส้นขอบ อย่าลืมเพิ่มขนาดเส้นขอบด้วยนะครับ เราก็ได้มาเป็นแบบนี้ครับ เสร็จแล้วมันมีรอยต่อตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้จะยากนิดนึงนะครับก็ ใช้วิธีการ ใช้สีครับ สร้างทับไปเลย นี่นะ ผมก็แก้ไขจุดเหมือนเดิมครับ ขั้นตอนนี้อาจจะ ช้านิดนึงนะครับ ขั้นตอนแรกอาจจะใช้เวลาเยอะ ไม่มีเส้นขอบ แบบนี้นะครับก็อาจจะแก้ไขจุดตรงนี้ให้มัน เท่าๆกันนะครับ เห็นไหมครับหายไปละ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่ง ที่จะต้องทำก็คือจุดนี้ครับ จุดนี้นะ ใช้วิธีการซูมวิธีการซูมคือกด Control นะครับแล้วก็เลื่อนเมาส์นะครับ ซูมเข้าซูมออกนะครับก็ใช้วิธีการกด Ctrl แล้วก็ เลื่อนเมาส์นะครับ แบบนี้อาจจะลบ แก้ไขจุดตรงนี้นิดนึง หายไปแล้วครับ ตอนนี้เราก็ได้ถนนของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับผมต้องทำเป็นเกาะกลางนะครับซึ่งเกาะกลาง ของผมเป็นถนนสี่เลนผมก็ทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมครับ แก้ไขจุดครับ เอาสุดตรงนี้เลยก็ได้ ขยับให้อยู่กึ่งกลางครับ แล้วก็สร้างอีกอันหนึ่งต่อกัน โอเค อันนี้ผมจะทำเป็นสีเขียวครับ ก็เลือกสีเขียวเข้ม ไม่มีขอบ สีเขียวเข้ม ไม่มีขอบครับ แล้วก็เลือกเงาให้เขานิดนึง เลือกเงาครับ เอฟเฟกต์รูปร่างนะครับ แบบนี้ ทีนี้ถนนเราก็ต้องมีเส้นใช่ไหมครับ เส้นกึ่งกลาง ผมก็ลากเส้นตรงนี้มา แล้วก็ไปที่ตรงนี้ครับ เส้นกรอบ เลือกเส้น 3PT ก็ได้นะครับ แล้วก็มันจะสามารถเลือกแบบเป็นแบบนี้ได้ ผมก็เลือกเป็นเส้นสีขาว เสร็จแล้วก็ Copy ครับ แล้วก็มาวางอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็เส้นถนนเส้นที่แยกมาครับในซอยนี้ ขยับมา ถ้าไม่ได้ก็ขยับครับ เส้นนี้ผมจะไม่ทำนะครับ โอเค เสร็จแล้วครับ ถนนของเรานะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะนำรูปบ้านนะครับ ซึ่งผมได้ใส่ในไฟล์ zip ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือใครที่จะหานะครับ ก็เข้าไปหาใน Google ได้นะครับ สมมุติบ้าน 3D ใช่ไหมครับ ผมก็พิมพ์บ้าน 3D ไปที่ค้นหารูปภาพนะครับ ไล่ดูนะครับ แบบนี้ ก็แล้วแต่นะครับว่าเราจะเลือกบ้านแบบไหนครับเราก็กดคลิกขวาแล้วก็สามารถกดบันทึกเป็นได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ไม่อยากหานะครับผมก็ทำไฟล์ ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ใครที่โหลดไฟล์ zip ออกมาเสร็จแล้วนะครับจะชื่อว่าไฟล์รูปภาพนะครับก็คลิกขวานะครับแล้วก็ กดตรงนี้ก็ได้นะครับเราก็จะได้ไฟล์ตรงนี้มานะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอารูปภาพทั้งหมดนี้นะครับไปใส่ในแผนที่ของเรากันนะครับ อันแรกนะครับผมก็เอาร้านผมเข้าไปได้เลยนะครับอันนี้หลังคาสีแดงนะครับ ก็เอาเข้าไปครับปึ๊บ บริเวณร้านของผมจะอยู่ตรงนี้นะครับก็เอาวางตรงนี้ได้เลย ต่อไปครับ ก็เป็นบ้าน ของพ่อกำนันนะครับก็ เอาเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ อยู่ติดกันเลย ต่อไปก็จะมีศูนย์ราชการครับ ศูนย์ราชการของผมหลังคาสีแดงครับผมก็เอามาวางไว้ตรงนี้ แถวๆนี้นะครับ ถ้าแถวนี้มันไม่มีที่วางผมขออนุญาตขยับทั้งหมด เราก็คุมทั้งหมดครับแล้วก็ขยับ เราจะได้มีพื้นที่ ในการวาง ผมก็วางอยู่แถวนี้นะครับ ศูนย์ราชการอยู่แถวนี้นะครับแล้วก็ ต่อไป ก็จะมีหนองน้ำครับ อันนี้ก็แล้วแต่พื้นที่ของแต่ละคนนะครับก็ แล้วแต่จะไปวางตรงไหนได้เลยนะครับ ผมขอย่อลงแบบนี้นะครับ จะได้เลือกง่าย จะได้เลือกง่ายนะครับ ทีนี้ก็ มีบ้านจัดสรรครับผมก็เลือกวางได้เลย อยู่แถวนี้ ปั๊บเอาสัก กี่หลังคาสามารถ Copy แล้วก็วางได้เลย สัก4หลังคานะครับ มาเสร็จแล้วก็มี บิ๊กซีครับ บิ๊กซีอยู่แถวนี้ครับจังหวัดน่าน แล้วก็มี โคบอนเฮาส์ครับ อยู่ใกล้ๆกับศูนย์ราชการแล้วก็มีร้าน ตลาดปังค่าครับอยู่แถวนี้ แล้วก็มีร้านค้าก่อนที่จะเข้าบ้าน ก่อนที่จะเข้าร้านนะครับ จะมีร้านค้าอยู่หน้าปากซอยก็หาร้านค้า เอาสี ร้านค้าเอาสีอะไรดีเอ่ย เอาคล้ายๆอันนี้ก็ได้นะครับ แต่เล็กๆนิดนึงเป็นร้านค้านะครับ ที่เหลือนะครับก็จะมีบ้านเล็กๆน้อยๆแถวๆนี้นะครับผมก็เอามาตกแต่ง ก็จะมีบ้านอยู่แถวๆนี้นะครับ แถวนี้ก็มี แถวนี้ ก็มี นะครับ เสร็จแล้วผมก็เอาต้นไม้มาใส่ครับ ต้นไม้ ปั๊บ อาจจะมีต้นไม้หลายๆแบบนะครับ Copy วางตรงสระ ตรงนี้ก็จะมีต้นไม้อยู่นะครับ อยู่หน้าสุด อันนี้ก็อยู่หลังสุดนี้ก็ได้ ต้นไม้ ที่หน้าบ้านพ่อกำนันก็มีต้นไม้ก็ มาวางได้เลยครับ วางได้เลย แล้วก็ผมเอานี้มาอยู่ข้างหน้าสุด นะแบบนี้ แล้วก็ ต่อไปก็ใส่ชื่อครับ ใส่ชื่อสถานที่ครับ Big C Global ครับ แล้วก็ ตรงนี้ศาลากลางครับ ศาลากลางจังหวัด ผมก็ใส่ชื่อศาลากลางเข้าไป ศาลากลาง จังหวัด น่านครับ สี ให้มันใกล้เคียงกับอันนี้นิดนึง ตัวหนังสือให้เด่นนิดนึงสีดำครับ แล้วก็ตัวหนา ตัวหนังสือใหญ่ไปลดลง อันนี้น่าจะอยู่หน้าสุด แบบนี้ อันอื่นล่ะ อันอื่น ยกตัวอย่างเช่นตลาดปังค่าครับ ก็ใส่เข้าไปครับ ตลาด ปังค่า ต่อไปบ้านพ่อกำนันพิพัฒน์ ตลาดปังค่าเปลี่ยนสีด้วย นี่สีจะได้ใกล้เคียงกัน บ้าน กำนัน แบบนี้ก็ได้ ที่ว่าการกำนันก็ได้นะครับที่ว่าการกำนัน ตำบล ใส่สถาน สี ฟ้าครับ ตัวหนังสือไม่ค่อยเห็น เปลี่ยนเป็นสีขาว ที่ว่าการกำนันตำบลชัยสถานโอเค ทีนี้ ร้านผมอยู่ตรงนี้ครับผมก็เอาปักหมุดลงมาครับ ใส่ไว้แล้วก็ โลโก้ของร้าน ตรงนี้ไม่มีขออนุญาต search หาโลโก้สักครู่นะครับ โอเคโลโก้ก็ นี่นะครับล้านนาผ้าเมืองอยู่ตรงนี้ ขยับบ้านขึ้นมานิดนึงขยับร้านขึ้นมานิดนึง โอเคทีนี้ก็ มีอะไรอีกรถครับ จับรถลงมา เอาไว้ที่นี่1คันครับ จัด ให้ตรง สีแดง1คัน สีเหลือง1คัน สีขาว1คัน อะไรอีก ทีนี้เข็มทิศครับจับใส่เลยครับเข็มทิศ ปั๊บ เราได้แค่นี้แล้วนะครับ ก็ สำหรับ แผนที่ตรงนี้นะครับเราสามารถไป เอา QR code นี้มาได้นะครับวิธีการก็คือไปที่เว็บไซต์ ดาวน์โหลดพิมพ์คำว่า QR เราต้องไปหาแผนที่ก่อน แผนที่นะครับ แผนที่ Google Map ครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อร้านเราไปครับล้านนา ผ้าเมือง มีไหมเอ่ย มีครับล้านนาผ้าเมือง อันนี้เลย เสร็จแล้วเราก็ แชร์ครับ แล้วก็กด คัดลอกลิงก์ครับ ก็จะเป็น location นะครับ ของร้านเรานั่นเอง ต่อไปเราก็ไปหา QR code ครับพิมพ์คำว่า QR code QR code ปึ๊บ กดเข้าไปตรงนี้เลยครับวางลิงก์ที่เราก๊อปไว้เมื่อกี้นะครับแล้วก็สร้าง QR code ครับ หลังจากนั้นก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับของผมดาวน์โหลดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับผมก็ลากมา แล้วก็ปรับ เอาไว้ให้สำหรับลูกค้าสแกนนะครับ เผื่อใครดูไม่เข้าใจก็สามารถสแกนแล้วก็ มาตาม location ได้เลยนะครับ ใส่ ตรงนี้ว่า สแกน location ครับ ไม่มี ละเว้นได้เลย เราก็สามารถให้ ลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆเรานะครับสแกน location ได้เลยนะครับ แบบนี้ ได้ไหมเอ่ย ทีนี้นะครับ ได้แบบนี้แล้วนะครับก็ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับหรือใครจะตกแต่งอะไรเพิ่มเติมก็ สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะครับอันนี้บังไปนิดนึง ขยับได้เลยนะครับ ขาดอะไรตรงไหนก็เพิ่มเติมได้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ อันนี้ลืมไปวิธีการ เซฟนะครับก็สามารถ ทำแบบนี้ได้นะครับ Ctrl A คลิกขวา จัดกลุ่ม แล้วก็ คลิกขวาบันทึกเป็น งานเราอยู่ตรงไหนนะครับก็สามารถเก็บไว้ในงานเราได้เลยนะครับ เราก็พิมพ์แผนที่นะครับ แผนที่แล้วก็กดบันทึกได้เลยนะครับ เราก็จะได้แผนที่ของเรามา อยู่ตรงนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ หากใครนะครับสงสัยนะครับ ตรงไหนนะครับสามารถแชทแล้วก็สอบถามได้เลยนะครับก็ สำหรับไฟล์นะครับ ไฟล์ผมจะ ใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ฝากไว้ใน Google Drive นะครับ ก็คลิปนี้นะครับทำไว้พิเศษนะครับก็ใครสนใจก็ อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย